ตั้งแต่ก้อยทำคลิป Unbox เอ็ม วัน MacBook Air ไปเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้ว คำถามที่เจอในทุกคลิปจนถึงตอนนี้ก็คือเรื่องไมโครโฟนที่ใช้อยู่ ในคลิปก้อยจะรีวิวไมค์ตัวนี้ให้ฟังบวกกับเล่าความรู้สึกละกันว่าไมค์นี้เหมาะกับใครบ้าง ทดสอบดูว่ามันเก็บเสียงได้ดีไหม ทำไมก้อยถึงเลือกไมค์ตัวนี้แล้วมันใช้อัดเสียงยังไงบ้าง ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะยาวแค่ไหนแต่ตั้งใจจะพูดให้ครบไปเลย ซึ่งภูมิใจนำเสนอมากเพราะใช้แล้วชอบนะ แล้วมันก็ไม่ได้ราคาแพงมากด้วย ก่อนอื่นมารู้จักไมค์นี้กันก่อน ชื่อว่า Fifine หรืออ่านว่า Fifine ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ รุ่น เค หกเจ็ดศูนย์ เป็น USB Condenser ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ก้อยซื้อจาก Shopee ได้ในราคานี้ ลิงก์ก็จะใส่ไว้ให้ใน description ข้างล่างนะคะ ถ้าสนใจก็ลองไปหาดูเผื่อจะเจอถูกกว่านี้ มันจะมี สอง สีนะคะ คือสีดำกับสีเงิน ซึ่งก้อยก็เลือกเป็นสีดำมา เพราะรู้สึกว่าสีมันเข้ากับขาตั้งดี จะมากับกล่องสีขาวแบบนี้ค่ะ ก้อยได้มาก็แกะใช้เลย เลยถือโอกาสมา unbox ให้ดูวันนี้ละกัน จะแยกส่วนไว้ให้เหมือนเดิม ให้ดูว่าตอนที่ได้มาเป็นยังไง ในกล่องจะมีไมโครโฟนมาคู่กับตัวเมาส์ที่เป็นเดือยแบบนี้ ขาตั้งไมค์ที่ถอดแยกเป็นชิ้นส่วนมา ซึ่งมันมีน้ำหนักอยู่เหมือนกัน สาย ยู เอส บี เอ ธรรมดา แล้วก็มีอะแดปเตอร์อันนี้กับคู่มือ ประกอบให้ดูเลยละกัน เริ่มที่ขาตั้งไมค์ก่อน ก้อยชอบขาตั้งมันนะ เพราะมีน้ำหนักพอสมควรเลย มันจะหนักๆหน่อย เพราะงั้นมันจะไม่ขยับหรือล้มง่ายๆแน่ แล้วก็ประกอบตัวไมค์เข้าไป มันจะหมุนได้สองจุดนะคะ ถ้าหมุนวงแหวนตรงนี้จะเป็นการหมุนไมค์ไปรอบๆ ส่วนถ้าหมุนตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนไมค์จากแนวตั้งเป็นแนวนอนได้ แล้วก็หมุนหมุนวงแหวนตรงนี้เพื่อให้มันหันมาถูกฝั่ง เวลาใช้ก็ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ เสียบสาย ยู เอส บี ต่อเข้าโน้ตบุ๊ก แต่แต่แต่ก้อยว่าไมค์มันทรงแบบแบนๆไป อยากหาอะไรมาสวมให้มันสักหน่อยก็เลยหาเป็นฟองน้ำครอบหัวไมค์ไว้ป้องกันเสียงลมได้ในระดับหนึ่ง หรือป้องกันไมค์กระแทก แต่ราคามันดีมากเลยอ่ะ ยี่สิบ กว่าบาทเอง จะได้เปลี่ยนบ่อยๆ ก้อยใส่ลิงก์ไว้ในข้างล่างให้นะคะ ถ้าถามว่าไมค์นี้เหมาะกับใครก็คงต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ใช้ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ เพราะว่ามันเป็นไมค์ ยู เอส บี แล้วก็เหมาะกับการอยู่ในสถานที่ที่เงียบๆ ไม่ได้คิดจะพกพาไปไหน และจะเหมาะกับคนที่ชอบเสียงแบบเคลียร์ๆชัดๆ เพราะว่ามันเก็บเสียงได้ดีมาก ถ้าก้อยอยู่ใกล้นี่คือหายใจมันก็ได้ยินน่ะ แต่สังเกตไหมคะว่าก้อยจะไม่ค่อยได้โชว์ไมค์ให้เห็นในคลิปสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีกล้องมันก็ชอบโฟกัสไมค์มากกว่าโฟกัสหน้าเราด้วย เลยต้องหมุนไมค์ให้มันมาอยู่ในแนวนอนแทน จะรู้ว่าไมค์ดีไหมก็ต้องทดสอบใช่ไหม ก็จะแบ่งการทดสอบออกเป็นทดสอบดูว่ามันเก็บเสียงข้างนอกเข้ามาได้เยอะไหม ซึ่งมันจะเป็นการเปรียบเทียบเสียงตอนกลางวันกับกลางคืน เหตุผลที่ต้องอัดตอนกลางคืน เพราะว่ามันไม่มีเสียงรบกวนข้างนอก แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ก้อยอยากจะลองทดสอบก็คือระยะห่างระหว่างก้อยกับไมค์เนี่ยมันควรจะอยู่ห่างกันขนาดไหนถึงจะพอดี และก้อยจะเปรียบเทียบกับไมค์ที่ก้อยมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือ Boya บี วาย เอ็ม วัน นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นไมค์ติดปกเสื้อธรรมดาเลยก็เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่าเสียงมันแตกต่างกันแค่ไหน ทีนี้เดี๋ยวก็จะลองเปรียบเทียบไมค์ Fifine กับอีกไมค์หนึ่งดูนะคะ ว่าจะฟังออกไปว่าอันไหนเป็นอันไหนนะคะ เดี๋ยวจะอ่านหนังสือให้ฟังละกันค่ะ การปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเล็กๆน้อยๆ สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในพฤติกรรมบางอย่างได้เมื่อเวลาผ่านไป จงจัดปัจจัยกระตุ้นนิสัยที่ดีให้เห็นได้ชัดเจนขึ้นในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว นิสัยของคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยกระตุ้นเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับบริบทต่างๆที่อยู่โดยรอบ ซึ่งบริบทเหล่านั้นจะกลายเป็นปัจจัยสร้างและหล่อหลอมพฤติกรรม การสร้างพฤติกรรมใหม่ในสิ่งแวดล้อมใหม่จะทำได้ง่ายกว่า เพราะคุณไม่ต้องสู้กับปัจจัยเดิมๆ ที่อาจจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงสู่นิสัยใหม่ เป็นยังไงกันบ้างคะ แตกต่างกันบ้างไหม แล้วชอบเสียง A หรือว่าเสียง B มากกว่ากัน ไมค์ A คือ Fifine เค หกเจ็ดศูนย์ และไมค์ B คือ Boya บี วาย เอ็ม วัน ทีนี้เราควรอยู่ห่างไมค์แค่ไหน นี่เป็นเสียงที่อยู่ห่างจากไมค์ สี่สิบห้า เซนติเมตร นี่เป็นเสียงที่อยู่ห่างจากไมค์ สามสิบ เซนติเมตร นี่เป็นเสียงที่อยู่ห่างจากไมค์ สิบห้า เซนติเมตร และนี่คือเสียงที่ติดอยู่กับไมค์เลยค่ะ ก้อยก็วางห่างประมาณฟุตหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เป็นอะไรที่ทำประจำอยู่แล้ว นี่คือเสียงที่ทุกคนได้ยิน ถ้าไปอยู่ด้านข้างด้านหลังจะเป็นยังไง เดี๋ยวก้อยจะขยับไมค์ให้ดูแล้วกันนะคะ อ่ะเห็นป่ะ มันจะได้ยินเสียงนิดนึง เพราะว่าเราขยับขาตั้งไมค์ใช่ป่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะ จะเห็นนะว่าเสียงข้างหน้ามันชัดที่สุด ถ้าเกิดว่าก้อยค่อยๆขยับไปด้านหลังอย่างเงี้ย ทุกคนได้ยินไหม มันเก็บเสียงข้างหน้าจริงๆ ก็ควรจะวางไมค์ให้อยู่ด้านหน้านะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ลดเสียงรบกวนภายนอกได้นะคะ ก้อยจะเทียบให้ฟังกับตอนกลางวันว่ามันมีเสียงภายนอกเข้ามาเยอะแค่ไหน ทั้งเสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรต่างๆ ลองฟังดูค่ะ กระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจะต้องเริ่มด้วยการมีสติรู้ตัวเสมอ คุณต้องรู้ว่านิสัยเดิมของคุณเป็นอย่างไร ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ระบบการชี้และส่งเสียง ช่วยเพิ่มระดับความรู้ตัวในพฤติกรรมแบบอัตโนมัติ ด้วยการส่งเสียงพูดออกมาควบคู่กับการกระทำนั้นๆ จากที่ได้ยินนะคะ จะเห็นว่าไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมันรับเสียงได้ดีมากๆ มีความไวสูง แล้วเสียงที่เข้ามามันจะมีรายละเอียดที่ดีมากๆ แต่มันก็ต้องแลกมากับการที่จะต้องอยู่ในห้องที่ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ ต้องใช้แบบระมัดระวังหน่อย ถึงแม้ว่ารูปแบบการรับเสียงของไมค์นี้จะเป็นแบบ cardioid หรือว่ารับแบบเฉพาะด้านหน้าก็ตามนะคะ เสียงเล็กๆน้อยๆมันก็ยังแทรกเข้ามาจากด้านหลังได้อยู่ดี มันจะแตกต่างจากไมค์ที่เป็นแบบ dynamic นะคะ ทำไมก้อยถึงเลือกไมค์ตัวนี้ เอาจริงๆเราก็ตามหาไมค์มาตลอดแหละ อยากจะได้ไมค์คุณภาพดีๆสักตัว ให้นึกอารมณ์เหมือนจะเอาไปใช้อัดพอดแคสต์อะค่ะ ที่ไมค์มันจะออกมาเสียงคุณภาพดีๆ คือกล้องจะเป็นยังไงช่างมันเสียงฉันต้องดีไว้ก่อน คนที่เข้ามาฟังจะได้สบายหู ก้อยใช้เวลาเปรียบเทียบเป็นเดือนอยู่นะคะ กว่าจะได้ตัวนี้มา จริงๆแล้วสิ่งที่ก้อยอยากได้อะคือตัวนี้ Blue Yeti ก้อยเห็นจากหลายๆช่องของต่างประเทศเขาใช้กันเยอะมาก แล้วเสียงมันดีดี อยากได้แต่ว่าราคามันก็แรงอยู่นะ หลายพันอยู่ อย่างเราเพิ่งเริ่มต้นน่ะ เลยไล่หาดูไมค์ที่เป็นลักษณะเดียวกันในราคาที่ถูกกว่า แล้วก็อีกตัวที่ก้อยเกือบจะซื้อแล้วก็คือ Samsung อันเนี้ยรีวิวเยอะเลยค่ะ ตัวเล็กๆ ราคาเบากว่า ราคาพันต้นๆเอง แต่พอหาข้อมูลเปรียบเทียบไปก็รู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ อาจจะเพราะตัวมันเล็กไปด้วย แล้วก็อยากได้ทรงใหญ่ๆแบบ Blue Yeti มากกว่า ที่เลือกรุ่น เค หกเจ็ดศูนย์ มาแทนที่จะเลือกอีกรุ่นหนึ่งในราคาที่ใกล้เคียงกันและถูกกว่า เพราะรุ่นนี้มีช่องให้เสียบหูฟัง มันเอาไว้มอนิเตอร์เสียงตัวเองจากไมค์ว่าเสียงเราออกมาเป็นยังไง และขาตั้งของมันก็หนักดีด้วย แล้วมันก็ดูมั่นคงด้วยตัวของมันเองได้ วิธีอัดเสียงกับ MacBook ในที่นี้ของก้อยคือ เอ็ม วัน MacBook Air นะคะ ใช้แอปที่มีติดมากับทุกเครื่องเลยค่ะ คือ Voice Memo หรือ GarageBand ง่ายๆเลยนะ คือ Voice Memo ค่ะ อัดเสียงปกติไม่มีอะไรซับซ้อน ก้อยใช้แอปนี้มาตลอดเลย ตั้งแต่ที่ยังไม่มีไมค์ใช้แบบจริงๆจังๆ แต่พอมาเจอไมค์ ยู เอส บี Condenser ที่มันดีขึ้น เราก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นมาหน่อย ก้อยก็เลยย้ายมาใช้แอปที่ชื่อว่า GarageBand ซึ่งวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะ เสียบสายเข้ากับ MacBook ได้เลย แต่อยากจะแนะนำให้เสียบสายตัวแปลงก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไมค์ไปเสียบกับสายตัวแปลงอีกที พอเสียบแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็เปิดแอป GarageBand ขึ้นมา แล้วก็เลือก Input ที่ชื่อ Fifine เค หกเจ็ดศูนย์ พอเพิ่มไมค์เข้ามาใน GarageBand แล้วเนี่ย ก้อยก็จะเปลี่ยนไมค์ตัวนี้ให้เป็นแบบ Narration นะคะ มันจะทำให้เสียงแคบลง ซึ่งพวกนี้เป็นแบบที่เรากำหนดเองนะคะ หลังจากที่ก้อยทำเสียงให้มันแคบลงแล้วเนี่ย ก็มาปรับแต่งตรง Dynamics Equalizer อะไรของตัวเองนิดๆหน่อยๆ แล้วที่ดีของแอปนี้ก็คือมันกดปุ่มนี้ได้เพื่อมอนิเตอร์เสียงที่ออกมา ก็คือเวลาเราอัดอะค่ะ ก้อยจะเสียบหูฟัง และอันนี้ค่ะ Noise Gate อันนี้จะเลือกแบบกั้นเสียงได้อะค่ะ ว่าเราไม่อยากให้เสียงแบบกี่เดซิเบลเข้ามา ของก้อยที่ใช้อยู่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นิดๆนะคะ จะได้ไม่ดูแบบไม่เป็นธรรมชาติมากเกินไป เวลาอัดก็เนี่ยแหละค่ะ กดเอาปุ่มตรงนี้ออก กดเอาปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกนะคะ มันจะอัดเสียงไปเรื่อยๆเลย พอเราพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย ให้กดปุ่มนี้แล้วก็เริ่มอัดเสียงได้เลย วิธีการแชร์ออกไปก็ง่ายๆค่ะ กดแชร์นะคะ แล้วก็เลือก export to disk แค่นั้นเอง ก็โชว์ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าใช้ไมโครโฟนอะไรอยู่ แล้วก็ต่อเข้ากับ MacBook ยังไงบ้าง ทุกอย่างที่ก้อยใช้ตั้งแต่คลิป Unbox จนถึงตอนนี้ก็คือเป็นไมค์ตัวนี้เลยค่ะ ที่มีคนถามเข้ามาว่าใช้ไมค์อะไรทำไมเสียงมันดีจัง เออ เสียงเราก็ดีเพราะไมค์นี่แหละค่ะ เออ ก้อยก็อยากจะลองทำพอดแคสต์ดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำพอดแคสต์เสียงลงในช่องดูเนี่ยแหละว่ามันจะ work ไหมเสียงมันจะเพราะหรือเปล่าก็รอติดตามกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่กันมาจนจบเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ